Body today practice leading alphabet A to J and acting. Are you ready? Yes. Number one, A apple. Good. B bed. Jerusalem. Jerusalem. Jerusalem.

ฟออมฟูดและชูก r รโอเควิลลี่굿ว่าไอส์จูนแนมยูแคนเทลมีว่าไอส์จูนแนมม่แดนบีแฮปปี้ปฐมปฐมสิบสงปฐมทรีปฐมโนปฐม o โอเค m e is นมออันปฐม บาปฐมปฐมเลย้าปฐมวันเออยิมมาหนึ่งอ่ะ้มแน่ my name i ไมดีปฐมวัน my name is ปฐมวัน okay. my name is ก่อนลือก my name is พวกปฐมวันโอเคนี่นัดปฐมวันปฐมวันเลยเธอ ม่เกน้องพี่ก็ถมทู